จังว่ามันเผ็ดบ่บ่มันกินได้บ่บ่บ่แม่นเขาปลูกประดับซื่อๆบ่นี่
กินได้ครับพริกหยวกแหมครับเอาสักอันก่อน
ติ อันนี้อั่นอ่าคะน้าเห็ดหอมว่าซั่นพี่น้อง
เอานับไหม
เบิ่งเนี่ย ต้นใหญ่ต้นอวบฟักทอง
สามสี่
ลูกละสิบห้าสามลูกสี่สิบ
อันนี้สิบบาทเจ้าบะเขือเทศนี่แหละ เนี่ยสิมาหาไก่ เอาทำไมมี ร้อยเท่าไหร่นี่คือมีห้อยลบห้อยหยัง
ของคน
นี่ สั่งเพิ่นไว้ สั่งเพิ่นไว้พี่น้อง สั่งบักพริก
งามได้เหรอแม่
จ้างาม
กรอบ
ปลูกบ่เป็นเฮาต้องสั่งเอาแบบเป็นกระถางกระถางมาแบบนี้เลย
เอาสิไปเก็บกินโลดปลูกนี่ชั่วมันสิใหญ่
แม่นจ้ะ
ใหญ่บ่พ่อจะสิใหญ่บ่ใหญ่ตายก่อน
บ่ใหญ่ตายก่อน แต่ว่าอันนั้นบ่อยากได้เด้เนี่ยหน่วยใหญ่ๆมันกินบ่ได้
ต้นหมากง่ายบ่ครับ
จ้ะ
กินได้อยู่ได้ล่ะค่ะ
เมื่อใดผมก็จำผิดเนาะ ตอนสั่ง
โอ้เพิ่นไปเอาหมากแบบนี้บ่
สินี่สิเอาต้นนี่ ต้นนั้นบ่ ฮะ
ต้นนี้หมากหยังพริกหยังเพชร
จังว่ามันเผ็ดบ่บ่มันกินได้บ่บ่บ่แม่นเขาปลูกประดับซื่อๆบ่นี่
กินได้ครับพริกหยวกแหมครับ
ติ
แม่นครับตำแจ่วแซ่บนะครับ
แม่นบ่ ร้านค้าเพิ่นคือขายดีจังเลย
แมงดาครับ แมงดายี่สิบห้าบาทครับเป็นสามสิบห้าครับ
ได้หยัง ได้หยังย่าละมุน
หวานครับ
ได้อะไรจ๊ะ
ได้เนื้อเครื่องโล
อ๋อ
กำลังไป
ได้เนื้อ
เศษเนื้อ
เอาไปออม
ไปออม
ได้หยังไปให้คุณครูกิน
คุณครูมาเบิ่งปลาแล้วบ่เห็นเขามา
เอาเดี๋ยวเขาก็มา
ป้าโทษอันนั้นผู้ใดนั่น
ใส่ใส่
ยาไผนั่น
งานนั่งตื่น
สามสิบบาทครับหัวนี่เป็นสลัดแก้วครับ
โอ้จะมันขายดีครับพี่น้อง ผักเพิ่นจะมันขายดีครับงาม แต่อ่อนซ่อนเพิ่นปลูกได้งามคักเนาะ
ตัวนี้บ่ครับ
กินกับก๋วยเตี๋ยว ผักสลัด
พริกหยวกตำแจ่วแซ่บครับแจ่ว
ตี้
มันจะบ่เผ็ดจนเกินไปนะครับ
อืม
ต้นยักบาท เอาใส่น้ำกันเลย กระถางนั่นแม่
จะเฝ้าไปหายไอ้ก็นี่
จักบาทบุว่าท่านถามเพิ่นได้สั่งเพิ่นซื่อๆ
เขาตัวนี้บ่
เพิ่นขายจักบาท
ถังละหกสิบบาทครับ
ทั้งละหกสิบ
จักบาทละ
สี่สิบบาทครับ
เอาไปเสียเจ้าหกสิบคุณได้
บอกว่าเอา
<laughs> แถมให้เลยนวะ เอา
กะลำหัวเจ้าบาท
สามสิบสี่สิบครับ
มาขายหยังมื้อนี่แม่ค่ะ
ครับ
มา อ๋อบ่คือเก่าแหละติ อืม โอ้คักเนาะแม่ค้าก็ได้มาถามมึงซื่อๆพะนะ ได้หยังล่ะ
โอ้มาถามก็ดีใจหรอก
โอ้จักสิได้หยังดอกนี่จังว่าอยากได้บักพริกแหม่คืองามแท้
ได้หยังเนาะ อันนี้จองแล้วจ้า
มักก็สิเอาไปได้ใช้อันใดจอง
นี่ต้นบักพริกหน่อยเอาแม่เจ้าเสียบักพริกนี่บ่
เจ้าคือบ่บักพริกใหญ่สันผู้
บ่ อันนี้มันเห็นบ่มันดก
แม่นอันนี้มันได้กินตลอดเนาะอันนั้นมันเป็นย่ามบ่
อืม บ่ บ่จักอืดอยู่เฮียนเพิ่น
แม่นอยู่ดอกหลายอยู่
อ่าไปเยี่ยมชมมาแล้วเดี๋ยวนี้ไปสั่งมาแต่สวนมาเด้
ไปคือกันไปเห็น
อันซ่อนเนาะ
คนอัน ตอนนั้นมันบ่ทันได้มีอันนี้
ดิ มันสิใหญ่ไปหนาบอนคือเป็นเหลืองๆ
ใหญ่
เป็นหนาครับ
ซั่นเด้
ใหญ่คือกันกับบักพริกนี่เฮา
มันก็จะออกดอกไปมันออกดอกไปเรื่อยๆนะครับนี่มันมันก็จะมีดอกท่วนดอกอยู่
บ่ อ่ะโอเคเอามาแล้วก็สิซื้อคือ
พ่อซื้อเนาะหกสิบบาท
นี่ครับมัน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 เป็นท่วนดอกออกไปเรื่อย
เก่าแล้วเนาะ
มันก็จะแตกยอดไม้แล้วก็ออกดอกไปเรื่อยๆ
จ้ะ อ่ะส่งของเก่าแหละเด้อ
ครับผม
จ้ะ
ดูดู
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งผักกัน
เอาใส่ละของใหญ่แม่
อันไหน เอากองไปนี่บ่
เอามา เฮ็ดหยัง
ไว้จักเดี๋ยว เอาไม้ก็ได้ตัวบืด
นี่ก็เตาอันซ่อนเหรอ
อืมเนี่ย
เอาจักอ่านก่อน
อันนี้อัน อ่าคะน้าเห็ดหอมมาสั่นพี่น้อง
เอานับไหม
บางเนี่ย ต้นใหญ่ต้นอวบครับ
สามสี่
อันซ่อน
มาละสิบบาทครับ
แล้วก็โอ้ยบางไง
จะแม่นพ่อซื้อกิน
อันนี้กระซิบบ่นี่
เสีย
ครับผม
โพดโพแล้วอ่ะ โพดโพอีหลีพี่น้อง
อ่า
สวนเพิ่นเนาะ
อันซ่อนแม่นสวนเพิ่นงามงาม
โอ้ยมีสุอย่างสุแนว มักไข่ไหม
มาไข่ก็ซื้อไม่กินเลยเด้
มักไข่ก็แซ่บแซ่บ
อ่าแซ่บอีหลีได้กินแห้งกินแห้งแซ่บเนาะมาไข่เนาะ
สิบบาท
กะหล่ำ
ขนาห้อง
คะน้าหยังก็
ขนาห้องเต้
คณะห้องเต้ก็เอิ้นคณะเห็ดหอมก็เอิ้นครับของฟรี
บ่ เจ้าของสวนมันคือว่า
นี่ก็แซ่บ
คะน้าเห็ดหอมใช่ไหมแซ่บจ้ะ
เดี๋ยวไม่จะกำเนี่ย
กะหล่ำอันใด
ขนาดบ่ยาย
เออ
เอาอันเอาแยกค่ะ เอาใส่ถุง อันนึงเอาใส่ถุงกัน
สามสิบบาท
กระเทียมเกิดเอาไปดองเนาะ
อืม
เอาไปใส่ตำหมก
คันแม่นดองเนาะผู้ใดดองเป็นมันอ่อนดีไหม
ดองได้เด้นี่ แม่น
จ้ะ
มันได้กินดนพอ
เป็นสี่สิบบาทแล้วครับ
มันบ่ได้ไปอัน
จ่ายไปเยอะ
ที่สวนเพิ่นเพิ่นก็
ผู้ใดก็หอบเอาจนว่า
เอาแมงดาอันหอมๆอันนึงแม่ อันใดบ่มันหอม
อ้าวของเจ้าตินี่ของเจ้าติน่ะห่อนี่ปาดโธ่
หึ แม่
เฮ็ดหยังทุกมื้อนี่
สิบสองเป็นร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเป็นร้อยสี่สิบ
ตะกี้ก็ขายอันของโรงเรียนบ้านนี้ไงบ่ไหวก็เลยบ่ได้ใครได้ไป
จ้ะ
บ่ได้
อ่าร้อยสี่สิบ
เท่าใดก่อน
ร้อยสี่สิบ
ถั่วฝักยาวสดสด หน่วยงามๆ แต่ว่าสมว่านก็ซื้อบักถั่วแต่ว่าก็ซื้ออีกซะมันงามเนาะ ซื้อไว้แล้ว ไปก้นกับปัวไปตำกินแซ่บแซ่บ บักถั่ว ข้าวโพดหวานบ่คือ อืม ข้าวโพดข้าวเหนียว อันเดียวจ้ะ แต่แต่ผักมึง
แล้วมันก็เขาอีหน่อยนี่กำเนี่ยกำปลาเป็นอย่างกัน
ถือคักเนาะ
หน่อยเขายังหน่อยใหญ่
อืม
กำบางทั่ว เนี่ย กำบางทั่วเพิ่นแบ่งซื้อนี่คือนั่นมา
ที่
เพิ่นแบ่งซื้อนี่ ทีเดียวแต่บ่ทันแบ่ง
มาบ่ทัน โอ้
แต่บ่ทันแบ่ง บ่ บ่เอิ้นเอิ้นมาเนาะเอาเครื่องหานี่เด้อ
เป็นหยังเพราะว่าซื้อไว้แล้วเมื่อวานนี่ก็ซื้อสองกำ ฟักหนอ กินกับลาบปลาเนาะ ฟักหนอ มะเขือเทศสิบบาทเหรอโอ้เยอะเลย อันนี้ลูกละสิบห้าบาทพี่น้อง ลูกละสิบห้าบาทสามลูกสี่สิบบาท ขายเล่ บักอื้อ ผุนเต็มรถอยู่ผุนพี่น้อง ป้าบักอื้อ อันนี้เป็นแม่ค้าขายบักอื้อ ฟักทอง
สิบห้าสามลูกสี่สิบ
ลูกใหญ่อยู่เด้พี่น้องบ่แม่นลูกน้อยๆเด้
แม่ แม่แดง ยกโต๊ะมาเถียงจังบ่ฮ้อนแดด
อันนี้สิบบาทเจ้าบักเขือเทศนี่ล่ะ
สิบบาทสิบบาท
มาหาไก่ อ้าวทำไมมี ร้อยเท่าไหร่นี่คือมีห้อยลบห้อยหยัง
อันขีดมันบ่ออกเอาทางน้อยเขียนแล้วทางใหญ่เขียน
ร้อยสี่สิบห้าเหรอ นี่เนาะ อ่ะโต๊ะข้างล่างบ่หรือจังได ร้อยสี่สิบ อ่ะร้อยสี่สิบ ห้าบาท เออห้าบาทเพิ่นเขียนไว้ซื่อๆดอกพี่น้อง อืม มืออื่นมาขายบ่พอขาลาบ ก็บ่เห็นมาสอง สองเสาแล้ว แม่นบ่ ถามพ่อค้าขาย งัวพี่น้องยามมื้อเช้า ทุกมื้อเพิ่นคือบ่มาขายเพิ่นขายดีแต่ยามมื้อแลงบ่ ยามมื้อเช้าขายบ่ดีติพ่อค้าขายดีคักพี่น้อง นี่แนวใดพี่น้อง มื้อนี้ได้ไก่ ได้บักเขือเทศซื้อถือพี่น้องสิบบาท บักเขือเทศ บักกอกก็สิบบาท ได้ไก่ตัวหนึ่ง ได้บักทั่วแล้วก็ได้ผัก พี่น้อง อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อนี้ ไปกลับแล้วค่ะกลับแล้วพี่น้อง